ราก 30 สรรพคุณ ข้อควรระวัง ผลข้างเคียง ราก 30 คือสมุนไพรที่โดดเด่นในด้านการบำรุงร่างกายของเพศหญิง และยังเป็นที่นิยมของแพทย์แผนโบราณในหลายๆ ประเทศ ถึงกับมีฉายาเรียกพืชชนิดนี้ สาวร้อยผัว อันหมายถึงผู้หญิงที่มีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรง จนกระทั่งสามารถมีสามีได้ไม่ว่าจะอายุเท่าใด ราก 30 คืออะไร ราก 30 หรือชื่อเรียกอื่นๆ ว่า 300 ราก ผักหนาม และสาวร้อยผัว มีชื่อวิทยาศาสตร์ คือ Asparagus racemosus Willd. จัดอยู่ในวงศ์หน่อไม้ฝรั่ง มีลักษณะลำต้นเป็นไม้เนื้อแข็ง ความสูงประมาณ 1.54 เมตร มีเหง้ารากอยู่ใต้ดิน คล้ายต้นกระชาย ดอกสีขาว มีกลิ่นหอมออกเป็นช่อ ผลอ่อนสีเขียว และเมื่อแก่จะเปลี่ยนเป็นสีแดง สรรพคุณของราก 30 เป็นพืชสมุนไพรที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการบำรุง และฟื้นฟูร่างกายผู้หญิง โดยมีการวิจัยพบสารสำคัญในราก 30 มากมาย ใช้เป็นยารักษา หรือฟื้นฟูร่างกายของสตรี เป็นยาบำรุงร่างกาย บำรุงเลือด อีกทั้งใช้เป็นยาช่วยกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศได้ทั้งชายและหญิง ช่วยแก้อาการตกขาวภาวะมีบุตรยาก ภาวะหมดประเดือนอาการปวดประจำเดือน บำรุงน้ำนมหลังคลอดบุตร บำรุงตับและปอด ช่วยขับปัสสาวะ แก้ปัญหาช่องคลอดอักเสบ ลดกลิ่นเหม็นในช่องคลอด เพิ่มขนาดหน้าอกและสะโพก ช่วยลดความดันในหลอดเลือด กระตุ้นการหลั่งสารอินซูลินในตับอ่อน ซึ่งเป็นผลดีกับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เพราะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ ช่วยขับเสมหะ แก้ไอ และแก้อาการติดเชื้อในหลอดลม ลดกรดในกระเพาะอาหาร ป้องกันโรคกระเพาะอาหาร แก้อาหารไม่ย่อย ช่วยขับลม แก้ท้องเสีย แก้โรคบิด ลดกลิ่นตัว กลิ่นปาก ทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง แก้ริดสีดวงทวาร ช่วยเสริมความจำและสติปัญญา ต้านอาการเม็ดเลือดขาวต่ำ ยับยั้งการเกิดโรคมะเร็ง ป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมทั้งโรคกระดูกพรุนด้วย เพิ่มสมรรถภาพทางเพศในหนูตัวผู้ วิธีใช้และวิธีรับประทานราก 30 ในตำราแพทย์แผนโบราณให้ใช้ราก 30 นำมาต้มน้ำใช้ดื่มตอนเช้าวันละหนึ่งครั้ง หรือปั้นผสมกับน้ำผึ้ง เป็นยาลูกกลอน ข้อควรระวังการใช้ราก 30 ราก 30 มีฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนในเพศหญิง ดังนั้นจึงไม่เหมาะกับผู้หญิงที่เสี่ยงเป็นโรคมะเร็ง หรือมีเนื้องอกในเต้านม และไม่ควรรับประทานร่วมกับยาคุมกำเนิดอีกด้วย เนื่องจากจะทำให้ร่างกายได้รับฮอร์โมนมากเกินไป จนอาจเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งในระบบสืบพันธุ์ได้อีกเช่นกัน รากสามสิบก็เหมือนสมุนไพรทั่วไป ถึงแม้ว่าจะยังไม่พบความเป็นพิษ หรือมีผลข้างเคียงกับร่างกาย แต่ก็ยังไม่มีการศึกษาถึงผลเสียในระยะยาวดังนั้น จึงไม่ควรรับประทานติดต่อกันนานเกินไปและควรรับประทานในปริมาณที่กำหนด หากมีโรคประจำตัว ก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้